ชาคริตแย้มนามและภรรยาเจอมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อขายทุเรียนสร้างความเสียหายหลักหนึ่งร้อยล้าน ตอนนี้ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เป็นปัญหาที่ยังแก้ไม่หายสักทีสำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนาม ที่ตอนนี้นอกจากบทบาทนักแสดงที่ประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วชาคริตและภรรยาแอนภัทธิราก็ได้ผันตัวเองมาเป็นเจ้าของสวนทุเรียนเขยจันทร์อีกด้วย ซึ่งก็ประสบความสำเร็จไม่แพ้อาชีพนักแสดงเลยเพราะสร้างรายได้ให้ครอบครัวเป็นจำนวนมหาศาล แต่เมื่อสวนทุเรียนเริ่มมีชื่อเสียงขายดิบขายดีเจ้าตัวกลับเจอมิจฉาชีพแอบอ้างขายทุเรียน สร้างความเสียหายให้ลูกค้ารวมแล้วสูงถึงหลักหนึ่งร้อยล้านทีเดียว ชาคริตถูกมิจฉาชีพแอบอ้างธุรกิจเสียหายหนึ่งร้อยล้านล่าสุดชาคริตได้ควงภรรยาออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ถึงประเด็นนี้โดยได้เผยว่าประมาณแปดเดือนที่แล้วทางครอบครัวเจอมิจฉาชีพดูดคอนเทนต์หนักมากใช้ชื่อคล้ายๆของตนหลอกขายทุเรียน โดยทำการลดราคาให้ลูกค้าสนใจ และด้วยความที่แฟนคลับเชื่อมั่นในตัวของชาคริต คิดว่าตนคืนกำไรให้ลูกค้าจึงหลงเชื่อทำให้ถูกมิจฉาชีพหลอกโอนเงินแล้วถูกบล็อกทันที อีกทั้งเบอร์ที่ทิ้งไว้ในเพจปลอมก็ยังเป็นเบอร์จริงๆของออฟฟิศ จนตอนนี้ที่ออฟฟิศกลายเป็นที่ร้องทุกข์โดนลูกค้าโทรมาด่าเสียเสียหายหาย จนตนเองต้องคอยชี้แจงกับลูกค้าและแฟนคลับว่าตนเองไม่ได้ขายทุเรียนผ่านทาง เฟซบุ๊ก แต่จะขายที่ ไลน์ แอดข่าวที่เกี่ยวข้องตอนนี้ทางตนเองก็ได้ไปแจ้งความที่กองปราบไว้แล้วแต่ยังจับตัวมิจฉาชีพไม่ได้ โดยชาคริตเผยมูลค่าความเสียหายว่าล่าสุดไปสคบไปชี้แจงและโทรคุยกับตำรวจทุกวันดูเส้นทางการเงินของพวกนี้แล้วมีหน้าม้าโดนจับไปหลายคน บางบัญชีเส้นทางการเงินภายใน สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาก็ล่อไปหลายสิบล้านแล้วมันมีเยอะมากอย่าเรียกว่า หนึ่งศูนย์ศูนย์เลยผมว่าว่ากี่ร้อยตอนนี้แล้วเขาบูตโพสต์ด้วยตอนนี้ผมต้องบอกทุกคนเลยว่ามันมีอยู่สองอย่าง มันอยู่ที่จรรยาบรรณของคนทำกับวิจารณญาณของคนซื้อคือก่อนที่จะโอนเงินสืบให้ชัดอีกหน่อย ตอนนี้จับได้แต่บัญชีม้าส่วนตัวใหญ่พยายามสืบอยู่เหมือนอยู่ตะเข็บชายแดนข้ามไป มันอาจจะเป็นเรื่องของกฎหมายหรือเปล่าซึ่งหน่วยรักษาความยุติธรรมแล้วตำรวจเองเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ แต่ก็ต้องช่วยช่วยกันเตือน